ขอเข้าสู่ สี่จุดสาม เลยนะครับ รายงานผลการพิจารณาเรื่องวิธีการจัดทำงบประมาณและระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างที่เกี่ยวกับนโยบายการเลือกใช้ Cloud เป็นอันดับแรก Cloud First Policy ในภาครัฐครับ ซึ่งคณะกรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณพิจารณาเสร็จแล้วนะครับ ขอเชิญคณะกรรมาธิการเข้าประจำที่และมีบุคคลภายนอกเพิ่มเติมนะครับ ท่านแรกนะครับ ท่านอัศวินสุทธิวิเชียรโชติที่ปรึกษานะครับ และท่านนิธิกรบุญยกุลเจริญที่ปรึกษาครับ ขอเชิญตัวแทนกรรมาธิการแถลงครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมสุรเชษฐ์ประวินวุฒิในฐานะ ตัวแทนของกรรมาธิการนะครับก็เดี๋ยว ทางกรรมาธิการได้ มอบหมายให้ทางหัวหน้าคณะทำงานนะครับคุณนิธิกรบุญยกุลเจริญนะครับได้นำเสนอรายงานการศึกษาเรื่องวิธีการจัดทำงบประมาณและระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างที่เกี่ยวข้องกับนโยบายการเลือกใช้ Cloud เป็นอันดับแรกหรือว่า Cloud First Policy ในภาครัฐขอเชิญ ท่านนิติกรต่อไปนะครับขอบคุณครับท่านประธาน
ครับเชิญครับ
ครับก็ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานสภาและท่านสมาชิกทุกท่านครับผมนิติกรบุญยกุลเจริญที่ปรึกษากรรมาธิการและคณะทำงานครับ ทุกท่านครับสำหรับใจความสำคัญของการศึกษารายงานในเล่มนี้ที่อยู่ต่อหน้าทุกท่านนะครับจะเป็นเล่มที่แบ่งเนื้อหาเป็นสามส่วนด้วยกันครับมีส่วนของบทนำในการกำหนดขอบเขตในการศึกษานะครับมีส่วนของข้อค้นพบทางภาครัฐของเราและนโยบายต่างประเทศและส่วนสุดท้ายก็จะเป็นข้อสังเกตและข้อเสนอแนะนะครับ รายงานฉบับนี้และการศึกษาฉบับนี้ครับเพื่อให้การใช้งบประมาณด้านเทคโนโลยีสารสนเทศของประเทศไทยคุ้มค่ามากที่สุดครับลดความซ้ำซ้อนในการบำรุงรักษาระยะยาวเกี่ยวกับศูนย์ข้อมูลเองเปรียบเสมือนภาครัฐซื้อรถและเป็นเจ้าของที่ต้องมีการดูแลรักษามีค่าบำรุงแต่เปลี่ยนเป็นการเช่าใช้รถยนต์ครับเปรียบเสมือนกับการเช่าใช้บริการ Cloud ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนตัดลดการเช่าหรืออัปเกรดให้ทันสมัยได้ เพื่อเป็นการไม่รบกวนเวลาสภาแห่งนี้มากเกินไปนะครับผมขออนุญาตเล่าสรุปข้อสังเกตข้อเสนอแนะเกี่ยวกับวิธีการจัดทำงบประมาณและการดำเนินนโยบาย Cloud เป็นหลักที่กรรมาธิการของเราได้ศึกษามาต่อท่านสมาชิกทุกท่าน ผมขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงครับว่าเล่มรายงานฉบับนี้ได้นำเข้าสู่สภาช่วงประมาณมีนาคมเพราะฉะนั้นตัวเลขหรือนโยบายต่างๆอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเล่มรายงานฉบับนี้ครับ ทุกท่านครับหากเปรียบนโยบาย Cloud First Policy ครับเป็นโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลภาครัฐ ขอจัดวางเป็นโครงสร้างหกชั้นตามแปดข้อสังเกตของเราตั้งแต่วิธีการงบประมาณครับ ไปจนถึงการดำเนินนโยบาย เริ่มที่ชั้นที่หนึ่งครับชั้นของหลักปฏิบัติ เพื่อให้ภาครัฐดำเนินการตามนโยบายได้โดยง่ายครับ รัฐบาลควรเร่งรัดมอบหมายสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลหรือว่า ดี จี เอ ครับ ร่วมกับ กระทรวง ดี อี ในการจัดทำหลักการการใช้ Cloud ขึ้นแพลตฟอร์มออนไลน์ครับ แบบที่หลายประเทศมีความชัดเจนในเรื่องนี้ เพื่อให้แนวปฏิบัติของหน่วยงานเป็นไปอย่างสอดคล้องกันครับ ยกตัวอย่างเช่น หน่วยงานจำเป็นที่จะต้องเลือกเช่าใช้บริการ Cloud ก่อนจัดตั้งศูนย์ข้อมูลหรือว่า Data Center เอง เพื่อไม่ก่อให้เกิดค่าใช้จ่ายในการเป็นเจ้าของครับ หรือที่เรียกว่า total cost of ownership ที่สูง หรืออย่างการเลือกใช้ซอฟต์แวร์สำเร็จรูปครับ ผ่านรูปแบบบริการ Cloud หรือที่เรียกว่า Software as a Service ครับ ก่อนพัฒนาจัดจ้างซอฟต์แวร์เอง หรือการระบุแนวทางการป้องกันการผูกขาดผู้ให้บริการ Cloud ครับ สามารถย้ายบริการ Cloud ได้โดยง่าย โดยมีสัญญาตัวอย่างหรือ contract framework ให้กับหน่วยงานต่างๆ ทั้งนี้ครับเป็นตัวอย่างที่ทางข้อสังทางกรรมาธิการและคณะทำงานนะครับ ได้ตั้งไว้ซึ่งทาง ดี จี เอ และ ดี อี สามารถพิจารณาเพิ่มเติมให้เหมาะสมต่อไปได้ ส่วนชั้นที่สองครับในเรื่องของการสนับสนุนการเปลี่ยนผ่าน นอกจากนโยบายพร้อมแล้วครับ ในเรื่องของหลักการพร้อมแล้วจำเป็นที่ยังต้องมีนะครับหน่วยงานในการรองรับความเปลี่ยนผ่านนี้ คณะทำงานและกรรมาธิการครับเราเห็นว่าควรมอบหมายให้ ดี จี เอ เช่นเดิมในฐานะการเป็นหน่วยงานขับเคลื่อนรัฐบาลดิจิทัล ให้ความรู้กับหน่วยงานตั้งแต่ระดับปฏิบัติการครับจนถึงระดับผู้บริหารภาครัฐหรือ ซี ไอ โอ เรียกได้ว่าเป็น Cloud Center of Excellence ครับที่ให้คำปรึกษา มีการออกรูปแบบการตั้งค่า Cloud หรือทางเทคนิคเรียกว่า Infrastructure as Code ครับเพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน แต่ละหน่วยงานไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ สามารถนำโค้ดชุดนี้ deploy ขึ้นระบบได้เป็นมาตรฐานความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้น ส่วนสำคัญที่สุดนะครับ อย่างที่ผมเรียนไปคือการพัฒนาบุคลากรภาครัฐ ให้มีความรู้ความเข้าใจในส่วนนี้ ส่วนชั้นที่สามครับ ชั้นที่สำคัญมากๆ คือชั้นวิธีการงบประมาณครับ จากที่คณะ ทำงานของเราและกรรมาธิการครับได้พูดคุยหารือกับหน่วยงานต่างๆ เราพบว่าแม้ภาครัฐเราจะมี Cloud กลางภาครัฐหรือที่เรียกว่า จี ดี ซี ซี แล้ว แต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของหน่วยงาน บางทีเราจะเห็นท้องถิ่นเล็กๆ เราจะเห็นหน่วยงานที่ไม่ได้มีความพร้อมทางด้านบุคลากร ทางเทคโนโลยีสารสนเทศ ต้องจัดหาเซิร์ฟเวอร์ ต้องมีคนดูแล ต้องเปิดแอร์ให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเหล่านี้ครับ แก้ได้ด้วยวิธีการกำหนดงบประมาณให้ถูกต้อง กรรมาธิการและคณะทำงานของเราครับ เห็นว่าสำนักงบประมาณควรแยกงบดำเนินงานค่าใช้จ่ายบริการ Cloud ครับ ออกจากงบดำเนินงานประเภทอื่นๆให้ชัดเจน เพื่อให้เพื่อไม่ให้ถูกนับไปรวมกับส่วนที่สำนักงบประมาณมีเป้าหมายในการควบคุมสัดส่วนของงบประมาณลงครับ ทั้งนี้พูดง่ายๆคือการเปลี่ยนจากค่าลงทุนนะครับ งบลงทุนค่าครุภัณฑ์ให้ไปเป็นค่าใช้สอยแทน หรือเพื่อให้รองรับการใช้งานแบบ pay per use ครับ พร้อมกันนี้ครับแต่เดิมงบประมาณกระจัดกระจายแต่ละหน่วยงานจัดหากันเอง เราสนับสนุนให้สำนักนายกรัฐมนตรีและสำนักงบประมาณครับกำหนดวิธีการงบประมาณเช่าใช้ Cloud แบบงบบูรณาการทีนี้ภาครัฐของเราหรือรัฐบาลจะเห็นงบประมาณก้อนเดียวกันครับสามารถโยกย้ายข้ามกระทรวงได้โดยง่ายหากปีนี้มีงบประมาณที่กระทรวงหนึ่งต้องการใช้บริการ Cloud สูงก็สามารถใช้ก่อนแต่หากมีหน่วยงานอื่นต้องการใช้สามารถใช้ก้อนเดียวกันโยกย้ายได้ทันทีครับในส่วนข้อนี้ชั้นนี้จะมีเรื่องของการวัดผลด้วยครับเราควรมอบหมายให้กพรมีตัวชี้วัดกับหน่วยงานผู้บริหารระดับสูง ว่าการเลือกเช่าใช้ Cloud สามารถลดค่าใช้จ่ายในการเป็นเจ้าของได้มากน้อยแค่ไหน ส่วนชั้นที่สี่ครับชั้นเกี่ยวกับรูปแบบวิธีการ ทุกท่านครับเมื่อรากฐานพร้อมแล้ววิธีการงบประมาณก็เปลี่ยนแล้วชั้นถัดไปคือการทำให้เกิดการใช้งานในภาครัฐหรือที่เรียกว่า government adoption อย่างแท้จริงซึ่งก็มีหลายส่วนนะครับที่ปัจจุบันเราทำไปแล้วหรือกำลังทำอยู่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นการมีมาตรการ บี โอ ไอ ที่ทางรัฐบาลได้ดำเนินการแล้วมีการชักจูงชักจูงนะครับหน่วยงานต่างๆเข้ามาลงทุนในประเทศไทย หรือการแบ่งชั้นข้อมูลครับแบ่งเป็นระดับชั้นต่างๆก็มีการดำเนินการอยู่ แต่บางส่วนที่ยังไม่เห็นครับคือการให้สำนักการส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล ดี จี เอ และกรมบัญชีกลางบูรณาการร่วมกันครับ ให้นำผู้ให้บริการ Cloud เหล่านั้นมาขึ้นทะเบียน Cloud Marketplace เพื่อให้เกิดการแข่งขันครับไม่มีนายหน้า ภาครัฐสามารถซื้อตรงกับเอกชนเจ้าต่างๆที่ผ่านมาตรฐานได้ และกรรมาธิการของเรายังสนับสนุนนะครับว่า Cloud Service Provider หรือผู้ให้บริการ Cloud เหล่านั้นจำเป็นที่จะต้องจดนิติบุคคลในไทยครับเพื่อให้เงินเกิดการหมุนเวียนในประเทศไทยหรือมีมาตรฐานการโอนย้ายข้อมูลครับหากต้องการที่จะเปลี่ยนเจ้าไปหาเจ้าที่ถูกกว่า และมีตัวอย่างสัญญา Contract Framework ครับที่หลายประเทศนะครับมีการเพื่อให้ภาครัฐสามารถดาวน์โหลดไม่จำเป็นต้องเขียนเองและนำไปใช้ได้ทันที ส่วนเรื่องความปลอดภัยมั่นคงไซเบอร์ครับสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางหน่วยงานรัฐดำเนินการอยู่นะครับการตั้ง ไอ เอส โอ การตั้ง tier ต่างๆของรูปแบบ Data Center ถัดมาครับชั้นที่ห้าเหลืออีกสองชั้นครับ ชั้นที่ห้าคือการแบ่งชั้นข้อมูลแน่นอนว่าจากที่คุยกับหน่วยงานมาครับข้อกังวลหลักคือการนำข้อมูลที่อยู่ภายในตึกหรืออาคารของตัวเองออกไปยังผู้ให้บริการ Cloud ภายนอก ซึ่งเรื่องนี้ครับสามารถแก้ได้โดยภาครัฐกำหนดนโยบายการจัดการข้อมูลหรือว่า Data Classification ให้อย่างเหมาะสมและถูกต้อง อย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับว่ามีความกังวลนะครับว่าหน่วยงานอาจจะตีความว่าข้อมูลที่เรามีถืออยู่จำเป็นที่จะต้องจัดจ้างจัดซื้อเซิร์ฟเวอร์มาตั้งในหน่วยงานแล้วก็จะมีค่าความเป็นเจ้าของที่สูงเพิ่มขึ้นไปอีกซึ่งจากที่ศึกษาแล้วนะครับหลายประเทศมากกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของข้อมูลสามารถนำขึ้น Public Cloud ที่มีมาตรฐานผ่านการรองรับการให้บริการเอกชนแล้วอย่างถูกต้อง ซึ่งเราสามารถอ้างอิงการแบ่งชั้นข้อมูลครับตามมาตรฐานมสปรแปดขีดสองห้าหกห้า ของ ดี จี เอ ได้ในการแบ่งว่าข้อมูลสาธารณะสามารถนำขึ้น Public Cloud หรือข้อมูลใดที่มีความมั่นคง ชั้นความลับของทางราชการ สามารถตั้ง private หรืออยู่ใน Data Center ของประเทศไทยได้ ถ้าท่านสมาชิกเห็นรูปในสไลด์ของผมนี้นะครับ จะเห็นในเรื่องของข้างล่าง จะเป็นการใช้ Public Cloud แต่เมื่อสูงขึ้นไปการตั้ง Data Center การใช้ Private Cloud ก็จะมีงบประมาณที่สูงตามไปเช่นเดียวกันครับ ส่วนชั้นสุดท้ายครับ ในชั้นการทำให้ภาครัฐเข้าใจ จากการรับฟังปัญหาหน่วยงานต่างๆครับ ก็ยังพบว่ามีหน่วยงานภาครัฐจำนวนมากที่ยังเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าการจัดซื้อจัดจ้างซอฟต์แวร์สำเร็จรูปไม่สามารถดำเนินการได้ แต่จากที่หารือนะครับ ไม่ได้ติดขัดเรื่องระเบียบ ซึ่งเราสนับสนุนให้ทางหน่วยงานทำหนังสือเวียนแจ้งครับ ว่าการจัดซื้อจัดจ้างซอฟต์แวร์สำเร็จรูปไม่ได้ติดระเบียบข้อบังคับใด โดยหน่วยงานสามารถที่จะเลือกใช้บัญชีบริการดิจิทัลภาครัฐ หรือ Digital Catalog จาก เอส เอ็ม อี หรือสตาร์ทอัพไทยที่พัฒนาอยู่แล้วทำให้หน่วยงานสามารถใช้งบประมาณได้อย่างไม่ซ้ำซ้อน และหากอนาคตมีการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีก็จะไม่ต้องลงทุนก้อนนี้ให้ส่วนให้เสียเปล่า ทุกท่านครับ เพื่อให้งบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัดนั้น ถูกใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุ้มค่า และนำไปต่อยอดเทคโนโลยีอื่นๆ ได้อย่างทันสมัย คณะทำงานก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าข้อสังเกตของกรรมาธิการในเล่มนี้จะเป็นประโยชน์และนำไปปฏิบัติได้จริง เพื่อให้การดำเนินการนโยบาย Cloud เป็นหลัก หรือ Cloud First Policy ของภาครัฐ เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับ ยังไม่มีสมาชิกที่ลงชื่อในการอภิปรายนะครับ ตะกี้มียกมือหนึ่งท่านนะครับท่านประกรณ์วุฒิมีไหมครับ ครับเชิญท่านประกรณ์วุฒิครับ
คุณท่านประธานครับผมประกรณ์วุฒิ อุดมพิพัฒน์สกุลผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับก็กลัวท่านกรรมาธิการเหงานะครับเดี๋ยวมาคุยเป็นเพื่อนนะครับ ในรายงานเรื่อง Cloud First Policy นี้นะครับก็ ที่ต้องลุกขึ้นมาอภิปรายเพราะว่าในการอภิปรายพรบงบประมาณที่ผ่านมาผมก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ในส่วนหนึ่งนะครับในการอภิปรายงบประมาณ ที่ผ่านมาด้วยนะครับ ก็เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับสิ่งที่ผมก็เคยได้อภิปรายไปแล้วก็คือเรื่องของ Data Classification นะครับซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้น่าจะมีผลสืบเนื่องในหลายๆกรณีนะครับอย่างแรกก็คือในปัจจุบันเนี่ยก็เท่าที่ทราบมาเนี่ยใน Data Classification ที่หน่วยงานได้ทำมาเบื้องต้นเนี่ยอาจจะ ค่อนข้างทำมาโดย เรียกว่า conservative สักหน่อยนะครับอาจจะทำให้ข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ถูกไปเก็บไว้ใน Public Cloud หรือว่า Cloud ของเอกชนนะครับดังนั้นในข้อเสนอนี้ผมคิดว่าก็เป็นประโยชน์นะครับเป็นประโยชน์ในลำดับแรกก็คืออย่างที่ทางคณะทำงานได้อภิปรายมาแล้วนะครับว่ามันสามารถลด cost of ownership ได้นะครับแทนที่เราจะซื้อเซิร์ฟเวอร์มาตั้งไว้ในหน่วยงานบำรุงรักษาก็ยากถึงเวลาเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนรุ่นแล้วก็ต้องจัดซื้อจัดจ้างใหม่กันไปเรื่อยๆนะครับไม่รู้จักจบจากสิ้นต้องติดแอร์ให้ห้องต้องอะไรต่างๆมากมายนะครับก็เปลืองงบประมาณนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็ทางรัฐบาลเองเนี่ยก็พยายามที่จะดึงดูดนักลงทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกนะครับเข้ามาในประเทศทีนี้เวลาเราไปเจรจากับเขาเนี่ยนะครับถ้าเรา แค่เหมือนกึ่งๆว่าไปขอร้องให้มาลงทุนเนี่ยจริงๆแล้วพอเขาเข้ามาเนี่ยเงื่อนไขต่างๆที่เราอาจจะได้เปรียบหรือจะได้ประโยชน์เข้ามาในประเทศเนี่ยมันก็อาจจะน้อยลงแต่ถ้าเรามีนโยบาย Cloud First Policy ที่เป็น Public Cloud First เนี่ยเราสามารถเสนอนะครับว่าถ้าเขามาลงทุนเนี่ยแน่นอน demand เรามีให้แล้วนะครับอย่างน้อยๆก็ demand ในภาครัฐแต่เงื่อนไขก็คือคุณต้องทำมาตรฐาน Cloud ของคุณเนี่ยให้ได้ตามที่ทางรัฐบาลเนี่ยกำหนดเพื่อให้เก็บข้อมูลได้อย่างปลอดภัยนะครับอันนี้ผมก็คิดว่าจะสามารถดึงดูดนักลงทุนที่เป็นบริษัทระดับโลกเข้ามาได้หรือแม้กระทั่งผู้ประกอบการใหม่ๆที่เป็นคนไทยได้เช่นกันนะครับแล้วก็จะเป็นประโยชน์ทางเศรษฐกิจในระยะยาวด้วยนะครับมีอีกนิดเดียวนะครับที่ผมคิดว่า อาจจะ อาจจะยังไม่เห็นอย่างชัดเจนนะครับคือผมเข้าใจว่าเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์มากนะครับถ้าถูกส่งไปยังคณะกรรมการที่มีมติครม.ไปเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมานะครับที่จะกำหนดนโยบายเกี่ยวกับ Cloud First Policy ถ้าข้อเสนอต่างๆนี้ถูกส่งไปยังคณะกรรมการชุดนั้นผมก็คิดว่าเป็นประโยชน์ในการพิจารณานะครับแน่นอนว่าทางคณะกรรมการนี้เนี่ยคงจะมีผู้เชี่ยวชาญหลายท่านนะครับแล้วก็คงจะเข้าใจเนื้อหานี้เป็นอย่างดีแต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าอาจจะ มีการติดขัดในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับก็คือหลายๆท่านเนี่ยที่อาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญโดยตรงในเรื่องเทคโนโลยีไม่มีความรู้เชิงเทคนิคนะครับก็อาจจะตั้งข้อสงสัยขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะเราเอาข้อมูลรัฐเนี่ยที่เป็น Official นะไม่ใช่ Public เนี่ยบางส่วนเนี่ยไปไว้กับ Cloud ที่เป็นเอกชนและเป็นบริษัทที่เป็นต่างชาติเนี่ยมันมีความปลอดภัยจริงหรือไม่นะครับดังนั้นผมคิดว่าท่านท่านกรรมาธิการท่านตัวแทนท่านคณะทำงานเนี่ยสามารถอธิบายเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยเพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเก็บบน Cloud เอกชนเนี่ยไม่ใช่แปลว่าไม่ปลอดภัยนะครับผมคิดว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์และทำให้ประชาชนเข้าใจนโยบายนี้มากขึ้นครับขอบคุณครับ
ครับเชิญท่านสรัญครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับผมศรัณย์ ทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทยครับ <coughs> ต่อรายงานของท่านกรรมาธิการครับในประเด็นของ Cloud First เนี่ยผมก็เห็นด้วยอย่างเต็มที่ครับเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นจากที่ท่านรายงานครับประโยชน์และคุณประโยชน์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานการใช้งบประมาณต่างๆเนี่ยเราเห็นได้ชัดแล้วเราก็เห็นได้จากหลายประเทศที่มีการผลักดันเรื่องนี้อีกทั้งครับมันก็ยังสอดคล้องกับสิ่งที่รัฐบาลพยายามทำอย่างที่ท่านเพื่อนสมาชิกได้ ให้ความเห็นไปครับว่าการที่เราจะดึงกลุ่ม เทคโนโลยี Data Center เข้ามาเนี่ยมันก็จำเป็นต้องมีสิ่งที่ทำให้เขาชักจูงใจว่าเข้ามาแล้วจะมีงานจะมีความต้องการและความต้องการของภาครัฐเองเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่มีความทำให้เขามั่นใจได้ว่าการที่เขาจะลงทุนใน Data Center ต่างๆมันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นให้เขาตัดสินใจเข้ามาลงทุนอีกทั้งถ้าเรามีการลงทุนจากบริษัท Data Center รวมถึงส่งเสริมให้เกิด Public Cloud หรือผู้ให้บริการในไทยแล้วเนี่ยในอนาคตเรายังสามารถ สามารถทำให้คุณค่าของ Data ที่เกิดในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นการซื้อของต่างๆ ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ สิ่งนี้ก็จะมีมูลค่ามากขึ้นได้ในอนาคต อันนี้ผมเห็นด้วยกับทางท่านกรรมาธิการทุกท่าน สิ่งที่เป็นห่วงครับก็ยังมีอยู่ สองสาม ประเด็นคล้ายๆกับเพื่อนสมาชิกก็คือเรื่องความปลอดภัย เราก็ต้องพูดกันตามตรงว่าในปัจจุบันเนี่ยในระบบราชการเองเรื่องความปลอดภัย โดยเฉพาะความปลอดภัยไซเบอร์เนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกตั้งคำถามอยู่เสมอมาไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใด อันนี้ มันก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงให้เป็นเรื่องสำคัญลำดับแรกๆ ถ้าเราจะต้องการผลักดันให้เกิด Cloud First ไม่ว่าจะเป็น Data ที่จะอยู่ใน Public ต่างๆ หรือ ช่องทางต่างๆ ที่อาจจะเกิดอันตรายไม่ใช่เฉพาะเกิดจาก Public Cloud หรือสิ่งที่อาจจะเกิดจากภาครัฐเอง อันนี้ก็จำเป็นต้องมีการทำความเข้าใจที่เหมาะสม และอีกประเด็นหนึ่งครับก็คือข้อจำกัดต่างๆ ข้อบังคับต่างๆ ของแต่ละหน่วยงานไม่เพียงเฉพาะเรื่อง classification ของข้อมูล แต่ว่ารวมไปถึงข้อบังคับต่างๆ ของหน่วยงานที่อาจจะยังไม่สอดคล้อง หรือยังไม่ได้รับการปรับปรุง เพื่อที่จะได้สอดรับกับนโยบาย Cloud First ผมว่าอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง ถ้าเราต้องการผลักดันให้ทุกหน่วยงานสามารถเข้าถึงศักยภาพและใช้ประโยชน์จาก Cloud First ได้จริงเนี่ย อันนี้ก็ต้องเป็นส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งว่าแต่ละหน่วยงานมีข้อจำกัดใดบ้างที่ทำให้ไม่สามารถใช้งาน Cloud First ได้ หรือถ้าใช้ไปแล้วอาจจะขัดกับข้อบังคับใด อันนี้แต่ละหน่วยงานเนี่ยเป็นต้องบอกว่าไม่เหมือนกันเลย จากที่เคยศึกษามา ทุกหน่วยงานมีข้อจำกัด และมีข้อบังคับของตัวเองที่อาจจะไม่สอดคล้องกับความต้องการ อันนี้ก็ เผื่อไว้ครับว่าในอนาคตถ้าเราจะต้องการผลักดันจริงๆ รายละเอียดเหล่านี้ครับมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราผลักดันนโยบาย Cloud First เนี่ยได้ช้า แต่ผมเชื่อว่าถ้าเราร่วมกันและเราจะทำได้สำเร็จเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์และผมก็เห็นด้วย แล้วก็รับทราบรายงานของทุกท่านอย่างเต็มที่ครับ
ครับขอบคุณครับ ครับเชิญคณะกรรมาธิการครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับผมนิติกรบุญยกุลเจริญที่ปรึกษากรรมาธิการครับขออนุญาตตอบคำถามของท่านสมาชิกทั้งสองท่านนะครับสำหรับของท่านประกรณ์วุฒิที่พูดในเรื่องของการนำ Data นะครับหรือว่า Public Data ต่างๆขึ้นสู่ Cloud สาธารณะหรือว่า Public Cloud มีความกังวลอย่างไรนะครับจากที่ทางคณะทำงานและกรรมาธิการของเราได้ศึกษามานะครับเราพบว่าจริงๆแล้วการปล่อยให้หน่วยงานนะครับถ้าเป็นหน่วยงานที่มี ประสิทธิภาพในเรื่องของการดูแลความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์และตั้ง Data Center เองก็ไม่มีปัญหาครับแต่เราก็เจอครับว่าบางหน่วยงานเนี่ยก็มีการดูแลที่หละหลวมเพราะฉะนั้นการไปขึ้น Public Cloud ที่ผู้ให้บริการ Cloud หรือว่า Cloud Service Provider จำเป็นที่จะต้อง comply ตามกฎหมายต่างๆยกตัวอย่างเช่น พี ดี พี เอ ข้อมูลส่วนบุคคลสิ่งเหล่านี้ครับจะช่วยควบคุมการ ไม่ปล่อยข้อมูลรั่วไหลจากผู้ให้บริการ Cloud จะเป็นมาตรฐานอย่างหนึ่งที่ก่อนจะขึ้นตัว Cloud Marketplace ได้ เพราะฉะนั้นเราเห็นโมเดลจากหลายประเทศนะครับ ก็จะมีการแบ่งอย่างชัดเจนนะครับ ทุกท่านสามารถดูได้ที่หน้า สิบหก ในเรื่องของการตัวอย่างการแบ่งชั้นข้อมูลเป็นโมเดลอย่างชัดเจนนะครับ ว่าข้อมูลแบบใดเราควรไว้แบบไหน ความลับของชาติ ความลับของทางราชการควรจะต้องมาตั้ง Data Center เท่านั้น ซึ่งข้อดีอีกอย่างหนึ่งครับของการนำ Public นำขึ้น Public Cloud คือ Data Center แต่ละที่นะครับสามารถกระจายตัว Data ไปในแต่ละภูมิภาคของจังหวัดได้โดยง่าย เพราะฉะนั้นในเรื่องของการมี Data Center ที่เดียวเหมือนที่หน่วยงานบางรัฐมีประสิทธิภาพสามารถทำได้เท่านั้นนะครับตามกรอบงบประมาณหรือระเบียบต่างๆเนี่ยก็จะลดปัญหาตรงนี้ไปนะครับ ส่วนขออนุญาตตอบทางท่านสรันนะครับในเรื่องความกังวลของหน่วยงานต่างๆในเรื่องการเช่าใช้ Cloud อันนี้เห็นด้วยอย่างมากครับ แล้วก็ผมคิดว่าในข้อสังเกตข้อแรกของคณะทำงานและกรรมาธิการของเรา ที่อยากจะให้ทาง ดี จี เอ และ ดี อี ร่วมกันนะครับ ประกาศเป็นระเบียบแพลตฟอร์มออนไลน์เลยครับว่าต่อจากนี้การใช้นโยบายเขาเป็นหลักเป็นวาระที่สำคัญ แล้วการเข้างบประมาณนะครับจะใช้ในงบบูรณาการแน่นอนว่าต้องมีการสำรวจความต้องการบริการ Cloud อยู่ทุกปีครับ หรือที่ว่า Cloud Consumption ว่าในแต่ละปีนั้นจะมีงบประมาณเท่าไหร่ ให้แต่ละหน่วยงานสามารถเช่าใช้ได้หรือเลือกใช้ได้นะครับ ก็สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นข้อสังเกตที่จะทำให้หน่วยงานไม่มีความคลุมเครือในเรื่องของระเบียบการใช้ Cloud ครับท่านประธานครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับ ก็ทางสภาของเราก็เพิ่งเซ็น เอ็ม โอ ยู กับทางกระทรวง ดี อี ไปนะครับในเรื่องของ Cloud เหมือนกัน แล้วก็ประสบการณ์ของเราในการ Go Cloud ในตะกุกตะกักมากเลยนะครับ เดี๋ยวคงได้มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ ครับขอเชิญทางประธานกรรมาธิการได้สรุปครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธานผมสุรเชษฐ์ประวินวุฒิในนามของกรรมาธิการนะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกนะครับแล้วก็จะรับข้อเสนอแนะไว้เพื่อหาโอกาสพูดคุยกันนะครับผลักดันให้การใช้งบประมาณในอนาคตที่เกี่ยวกับเรื่องของ Cloud First Policy เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะส่วนวันนี้ก็ขอมติเห็นชอบนะครับแล้วก็ส่งข้อสังเกตไปให้รัฐบาลพิจารณาดำเนินการต่อไปขอบคุณครับ
ครับขอบคุณขอบพระคุณครับท่านสมาชิกครับ จากการอภิปรายของท่านสมาชิกเห็นไปทางเดียวกันไม่มีข้อคัดค้านนะครับผมขออาศัยอำนาจตามมาตราที่ข้อบังคับข้อที่แปดสิบแปด ถามที่ประชุมนะครับ ว่าจะมีสมาชิกท่านใดเห็นเป็นอย่างอื่นไหมครับในส่วนของรายงานและข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการ ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นผมขอถือไว้ว่าที่ประชุมเห็นชอบกับรายงานและข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการครับ ครับขอบพระคุณนะครับ